วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประเภท นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย ชื่อวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ มหัศจรรย์การอ่านผ่าน 3RS Model นางสาวนิตยาแข่งขัน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม สหวิทยาเขต 5 การอ่านเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเรียนรู้ ทำให้เกิดการพัฒนาด้านสติปัญญา ความรู้ ความสามารถ พฤติกรรม และค่านิยมต่างๆ นอกจากนั้นยังเป็นสื่อกลางของการเรียนรู้ในทุกสาขาวิชา ดังนั้น การปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน จึงเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และทฤษฎีการเรียนรู้ต่างยอมรับการเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติ และการเรียนรู้ร่วมกันของผู้เรียน โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคมจึงจัดกิจกรรมมหัศจรรย์การอ่านผ่าน 3RS Model โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสารของผู้เรียน และปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนและครูทุกคนได้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนอ่านและบันทึกการอ่าน นักเรียนนำเรื่องที่อ่านมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชั้นเรียน ด้วยการสรุปสาระสำคัญ ถามตอบ แสดงความคิดเห็น และจัดกิจกรรมผ่านรายการเสียงตามสายของโรงเรียน ขั้นการดำเนินงานมหัศจรรย์การอ่านผ่าน 3RS Model 1. Reading การอ่าน นักเรียนอ่านเนื้อหาจากเอกสาร หนังสือ สื่อออนไลน์รูปแบบต่างๆ 15 นาที ก่อนเข้าเรียนภาคเรียนที่ 1 ของแต่ละวันและในเวลาว่าง 2. Writing นักเรียนบันทึกเนื้อหาสาระสำคัญ เรื่องที่อ่านลงในสมุด ครูที่ปรึกษาตรวจสมุดบันทึกการอ่านและให้คำแนะนำเป็นระยะ แจ้งกลับผลการตรวจสมุดบันทึกการอ่านและสอบถามความคิดเห็นต่อการจัดกิจกรรมการอ่าน 3. Recovery การฟื้นฟูความรู้ หมายถึงการฟื้นฟูความรู้ที่ถดถอย การทบทวน หรือ Revise เป็นการซ่อมเสริมเติมเต็มความเข้าใจเนื้อหาความรู้ และคำศัพท์ยากสำหรับนักเรียนที่ได้พบจากสื่อที่อ่าน Sharing การแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือการแบ่งปันความรู้ระหว่างนักเรียนในชั้นเรียน ด้วยการนำเสนอสรุปเนื้อหาสาระสำคัญ การถามตอบ การอภิปรายแสดงความคิดเห็น และการเสนอความรู้จากการอ่านผ่านระบบเสียงตามสายของโรงเรียนและกลุ่มไลน์ของห้องเรียน ผลการดำเนินงานประโยชน์ที่ได้รับ ครูและนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านครบทุกคน นักเรียนอ่านและบันทึกการอ่านโดยเฉลี่ยคนละ 75 เรื่องต่อภาคเรียน มีนักเรียนบันทึกการอ่านได้มากที่สุด 100 เรื่อง น้อยที่สุด 52 เรื่อง ระดับความพึงพอใจของครูและนักเรียนที่มีต่อการจัดกิจกรรม อยู่ในระดับมาก ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ที่มีผลการประเมินระดับดีขึ้นไป เพิ่มขึ้น ผลที่เกิดกับครู ครูมีทักษะการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และได้ทราบความสามารถด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนเป็นรายบุคคล สามารถดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เป็นผลดีต่อการพัฒนาด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน และสามารถจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการการอ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับการส่งเสริมให้มีความคิดค้นและพัฒนาจนได้รับรางวัล Best Practice และ Smart Teacher ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนมีแนวทางในการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านที่มีประสิทธิภาพ มีแนวทางในการซ่อมเสริมเติมเต็ม ความรู้ แก้ปัญหาการเรียนรู้ที่ถดถอยได้ โรงเรียนมีการประเมินคุณภาพภายใน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียนในระดับยอดเยี่ยม ผลที่เกิดกับชุมชน ชุมชนมีความมั่นใจ พึงพอใจในการจัดการศึกษาของโรงเรียน มีความเชื่อมั่นศรัทธาต่อโรงเรียน และร่วมมือพัฒนาโรงเรียน ชุมชนตื่นตัว และให้ความร่วมมือสนับสนุนการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เพื่อก้าวสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ ประโยชน์ที่ได้รับจากการนำนวัตกรรมไปใช้ นักเรียนได้แสดงออกถึงศักยภาพ การอ่าน การเขียน การพูด การบูรณาการการอ่านกับการเรียน และการใช้ชีวิตประจำวัน ทั้งของตนเองและของผู้อื่น ปัจจัยความสำเร็จ 1. การเตรียมเรื่องบทอ่านและสื่อให้พร้อม และครูที่ปรึกษาให้ความร่วมมือกำกับดูแลการจัดกิจกรรมการอ่านของแต่ละวัน 2. ผู้บริหารโรงเรียนให้ความสำคัญและเอาใจใส่ นิเทศกำกับติดตาม โดยการเข้าสังเกตการจัดกิจกรรมการอ่านอย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมโครงการเพชรภาษาไทยทปว.ครั้งที่ 2 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และรางวัลชมเชยอันดับ 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรางวัลระดับเหรียญทอง และเป็นตัวแทนเข้าร่วมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาค ครั้งที่ 70 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ และรางวัลระดับเหรียญเงินการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ 3. การส่งเสริมการแสดงออก ขั้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แชร์ริ่ง การนำเสนอความรู้ การอภิปราย ตอบคำถาม ช่วยเพิ่มความเข้าใจ ขยายความรู้แก่นักเรียน